ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ปฏิวัติตลาดรถสปอร์ตออโตเมติกเมืองไทย ส่ง All New YAMAHA AEROX Super Sport Automatic Class 155 cc ที่มาพร้อมขุมพลัง New Blue Core เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ด้วยดีไซน์ใหม่หมดทุกมิติ ทั้งโครงสร้างตัวรถ รูปโฉม ฟีเจอร์ และ Performance ปลุกสัญชาตญาณนักล่า สมความเป็นที่สุดแห่งซูเปอร์สปอร์ตออโตเมติก สปอร์ตสุดขีด สปีดสุดมัน All New YAMAHA AEROX สนองอารมณ์การขับขี่สุดเร้าใจด้วย New Blue Core Engine อัปเกรดใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดแรงเสียดทานในห้องเผาไหม้ เปลี่ยนตัวดันโซ่ราวลิ้นเป็นระบบไฮดรอลิก และมาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA เร่งแรงต่อเนื่อง พร้อมลูกสูบ Forged แข็งแกร่งทนทาน มั่นใจยิ่งขึ้นด้วยดิสเบรกหน้าที่มาพร้อมระบบ ABS System ช่วยลดอาการล้อล็อกของล้อหน้าเมื่อเบรกกระทันหัน พร้อมดิสเบรกหลังขนาด 230 มิลลิเมตร ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการเบรกทั้งระบบ ให้มีระยะเบรกที่สั้นลง ควบคุมรถได้ดี ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น ด้วยระบบกันสะเทือนหลังแบบมี sub-tank พร้อมซับแรงสั่นสะเทือนในทุกสภาพถนนและทุกจังหวะการขับขี่ All New YAMAHA AEROX โดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ด้วยรูปโฉมใหม่ตลอดคัน เริ่มตั้งแต่อัปเกรดเฟรมใหม่เป็นแบบ Center Channel เสริมโครงแกนกลาง ช่วยซับแรงกระเทือนจากการขับขี่ เพิ่มความแข็งแกร่ง ลดการบิดตัวของตัวถัง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่เมื่อใช้ความเร็ว สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ชุดแฟริงออกแบบให้ครอบคลุมสไตล์รถสปอร์ต ช่วยเพิ่มแอโรไดนามิก ลดแรงต้านของอากาศ ทำให้รถพุ่งทะยานไปได้อย่างรวดเร็ว ตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ ให้ผู้ขับขี่สามารถยึดตำแหน่งของขาติดกับตัวรถ เพื่อให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นขณะขับขี่แบบสปอร์ต ให้คนกับรถเป็นหนึ่งเดียว แกนโช้คหน้าใหม่ขนาด 30 มิลลิเมตร เพิ่มความเสถียรของการขับขี่แบบสปอร์ตในขณะเข้าโค้ง และรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น สุดสปอร์ตด้วย New Dual Projector LED Headlight ไฟหน้าแบบ Dual Projector LED พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ดุดัน สปอร์ต โฉบเฉี่ยว ให้ความสว่างคมชัด ไม่ฟุ้งกระจายรบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่จาก DNA R Series ตระกูล Super Sport ของ Yamaha ไฟเลี้ยว LED ดีไซน์ใหม่ทรงสปอร์ต เพิ่มความเร้าใจในทุกมุมมอง และสุดล้ำด้วยเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ Negative LCD แสดงรอบการทำงานของเครื่องยนต์ ความเร็ว นาฬิกา และอื่น ๆ อีกครบครัน พร้อมแจ้งสัญลักษณ์เมื่อมีสายเรียกเข้าหรือข้อความ เมื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect All New Yamaha Aerox ตอบโจทย์ความสะดวกด้วยฟีเจอร์การใช้งานแบบโดนใจ ไม่ว่าจะเป็น Smart Key System ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ สะดวกในการเปิดปิดเพื่อสตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกแฮนด์ ปลดล็อกเบาะและฝาครอบน้ำมัน และ New Charging Socket USB Type C ช่องเสียบต่อชาร์จสมาร์ทโฟนแบบ USB Type C พร้อมช่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่พร้อมฝาปิด Utility Box ที่เก็บของขนาดใหญ่ถึง 25 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้แบบเต็มใบ พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำกับ Y Connect Application ที่เชื่อมต่อข้อมูลรถผ่าน CCU ช่วยให้สามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆ และการขับขี่ของรถได้บนมือถืออย่างง่ายดายด้วย 9 ฟังก์ชันการใช้งานอย่างครบครัน All New Yamaha Aerox มาพร้อมกับ line up สีสันสุดเร้าใจด้วยกันถึง 3 เฉดสีได้แก่ สีดำเทา Vivid Black สีเทาน้ำเงิน Silver Star และสีน้ำเงิน Racing Blue วางจำหน่ายด้วยราคาแนะนำเริ่มต้นที่ 85,900 บาท พร้อมเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพด้วยการรับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร สัมผัสความเร้าใจของ All New Yamaha Aerox ที่สุดแห่งซูเปอร์สปอร์ตออโตเมติก สปอร์ตสุดขีด สปีดสุดมัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center โทร 02-263-9999 และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์ได้ที่ www.yamaha-motor.co.th